กราบสวัสดีน้อยน่ารักคนครับ กลับมาให้ผมกับ Black Desert Mobile นะฮะ วันนี้ครับเกมปิดเซิร์ฟเวอร์นะฮะ และก็เปิดกลับมาให้เราเล่นได้ครับ ตอนแรกเนี่ยคิดว่าแบบต้องมีอะไรว้าวนะฮะ พอเปิดมาเท่านั้นแหละ โอ้โห อุทานในใจว่า เอาจริงดิ ปิดไปนานนี่คือเหมือนไม่มีอะไรอัพฮะ เหมือนอัพอีเวนต์เท่านั้นเลยครับ main main เป็นอีเวนต์ฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีของ Black Desert ของเขานะฮะ คราวนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เรามาดูกันบ้างดีกว่าครับว่าอัปเดตอีเวนต์และระบบที่เปลี่ยนไปมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ อัปเดตวันนี้นะครับทั้งหมดคืออัปเดต part หนึ่งเท่านั้นนะครับ อัปเดตยังมีอัปเดตเพิ่มเติมอีก part หนึ่งเป็น part ที่สองนะครับ ซึ่ง part ที่สองเนี่ยจะอัปเดตตามมาอีกครั้งในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งอะไรอัพมาเดี๋ยวต้องตามไปดูกันวันเสาร์แล้วกันนะครับว่ามันจะว้าวขนาดไหน แต่ตอนที่เขาประกาศมานะครับ ทาง จี เอ็ม เขาก็ประกาศมาว่ามันว้าวแน่นอนนะครับ แบบที่คุณคาดไม่ถึงนะฮะ กลัวอย่างเดียวคาดไม่ถึงคือมึงแจกของน้อยมากนะฮะ กลัวจะเป็นแบบนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปตามกันอีกทีแล้วกันครับว่าวันเสาร์เป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูอันนี้ก่อนฮะ อย่างแรกครับ อัปเดตมาใหม่เลยครับ เห็นคำว่า new ตรงนี้ไหมฮะ ที่บอสครับ กดเข้าไปครับ บอสครับ อัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่อีกตัวหนึ่งฮะ นั่นเป็นบอสของฮาดูมนะครับ วิธีการเข้าใช้น้ำยา ยี่สิบ ขวดเหมือนเดิมนะครับ ใช้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับตัวนี้เลยนะครับ ใช้น้ำยาเข้า ยี่สิบ ขวดนะฮะ เราก็เข้าไปตีบงตีบอสเอาของออกมากันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวบอสจมูกแดงนะครับ แต่เป็นเวอร์ชันฮาดูมนะฮะ อันนี้เข้าใจไม่ยากนะครับ อันถัดมาที่มันเปลี่ยนตามมาครับ นั่นคือครับ mechanism การตีบอสครับ ปกติแล้วเนี่ย อย่างถ้าเป็นวันอังคารเนี่ย มันจะเปิดบอสช่วงเย็นให้เราสองตัวถูกไหมครับ แล้วตอนกลางวันเปิดหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้ปรับใหม่หมดครับ ทุกเวลากลางวันจะมีบอสแค่ตัวเดียวนะครับ ตอนเย็นก็จะมีบอสให้แค่ตัวเดียวนะครับ พูดง่ายๆคือสมมุติว่าอย่างถ้าเป็นอ่าอย่างพวกนี้ก็จะมีบอสตัวนี้ตอนเย็นหนึ่งอัน อะไรอะไรประมาณนี้นะครับ คือจะเหลือบอสแค่ตัวเดียว แทนที่อย่างถ้าวันอังคารถ้าเราจำกันไม่ผิดมันจะเป็น red node แล้วก็จะเป็นนกป่ะ ถ้าพี่จำไม่ผิดนกมั้งนะฮะ แต่ว่าวันนี้มันเปลี่ยนไปครับ คือมันจะมีแค่บอสตัวเดียวก็คือจะเป็น red node ตัวเดียว red node ไหนวะ นี่นี่นี่จะเป็น red node ให้แค่ตัวเดียวนะครับ คือบอสมันจะหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับ มันเป็นแบบนี้แหละนะฮะ ไม่ได้บั๊กไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับ คราวนี้บางคนถามว่า เอาพี่บอสแม่งหายอ่ะ แล้วผมจะทำของชมพูทำอะไรได้ไงวะพี่ แม่งแบบจะขายของหรือเปล่านะฮะ ตอบแบบนี้นะครับ เขามีการปรับ rate เพิ่มขึ้นให้แบบถาวรเลยนะครับ ถาวรเลยนะ ปกติเราตีบอสพวกนี้ใช่ไหมมันจะมีขยะบอสเนี่ยมัน drop ก็คือ สี่ ชิ้นบ้าง สาม ชิ้นบ้าง ห้า ชิ้นบ้าง ถูกไหมครับ ตอนนี้ rate การ drop ขยะบอสทั่วไปนะครับสำหรับบอสรุ่นเก่าเลยนะ บอสรุ่นดึกดำบรรพ์นะฮะนะครับ ที่เราแบบเล่นกันตอนเซิร์ฟเวอร์เปิดนะฮะ ก็จะมีอีตัวคจาคานะครับ นี่คจาคานะครับ มีไอ้นกนะฮะ มีมังกรนะฮะ นั่นบอสรุ่นเก่าทั้งหมด บอสรุ่นเก่าทั้งหมดนะครับ ของจะ drop เพิ่มขึ้นเป็น สองจุดห้า เท่านะครับ เพราะฉะนั้นอย่างของเดิมที่ได้ สี่ ก็จะกลายเป็น สิบ อะไรประมาณนี้นะครับ พูดง่ายๆคือของจะคูณเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ครับ เดี๋ยวมันมีอีเวนต์อีใบลงบอสเพิ่มเนี่ย เดี๋ยวมึงต้องเอามาขายคอยดูนะฮะ ก็ลองดูกำลังทรัพย์ของแต่ละคนแล้วกันครับ ถ้าไหวก็ลองเปดูนะครับ เวลานี้น่าจะดันของชมพูกันได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ส่วนตัวพี่ก็ยังยังไม่คิดว่าจะต้องดันขนาด เดี๋ยวคิดว่ามันต้องมีแจกอะไรแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันนะฮะว่าใครไหวอะไรยังไงนะครับ อย่างที่สองที่ตามมาฮะ นั่นคือโหมดเปิดหัวครับ Outlaw Zone นะครับ โซนนี้หลายคนคงเคยรู้แล้วนะครับ คงรู้แล้วว่ามันทำอะไรได้นะครับ ถ้าเราเข้าไปใน Outlaw Zone นะครับ มันจะพาเราไปอีก map หนึ่งนะครับ ซึ่งการที่เราทำแบบนี้นะฮะ มันจะเพิ่ม Field Combat ให้อีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเพิ่ม cooldown ในการที่กล่องจะ drop เร็วขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเข้าใจง่ายๆ คือเปิดโหมดหัวแดงกันครับ แล้วก็เข้า map ไปแล้วก็ไปซัดกันนะครับ มันจะฟาร์มได้ไวขึ้นอะไรขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครชื่นชอบโหมดนี้ที่เคย request อยากให้กลับมา เพราะฉะนั้นกลับมาแล้วนะครับ คำถามคือโหมดนี้อยู่ถึงเมื่อไหร่นะครับ โหมดนี้อยู่ถึง week ที่สี่ของเดือนนี้นะครับ เพราะฉะนั้น week ที่สี่ เดี๋ยวฮะ กด calendar กันขึ้นมานะฮะ จะอยู่วันที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สิ้นสุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เพราะวันที่ ยี่สิบแปด เป็น week ที่ห้านะครับ เขาประกาศแล้วว่าจบวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันนะครับ ว่ามันจบวันไหนอะไรยังไง ลองไปปรับใช้ดูนะครับ อันถัดมาครับ Login Event ฮะ ของ Login ปรับใหม่นะครับ บางคนแบบ อู้หูย เห็นนี่ไหมฮะ เห็นนี่ไหมฮะ อีปลาคาร์ฟนะครับ แจกเจ็ดกล่องเยอะมากนะครับ เยอะมากจริงๆนะฮะ เคยทำคลิปให้ดูแล้วนะฮะ ว่าใช้เท่าไหร่ในการขึ้นบวกหกนะครับ เพราะฉะนั้นลองไปแบบสะสมดองไว้แล้วเปิดใช้กันทีเดียวแล้วกันนะฮะ แต่ว่ามันก็ดีกว่าของเดิมแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ คราวนี้มาดูอีเวนต์กันบ้างครับ อีเวนต์เพิ่มเติมเข้ามามีอะไรนะฮะ อีเวนต์แรกฮะนะครับ นี่ Black Spirit Complete Guide นะครับ บางคนถามว่าพี่ครับมันทำได้ยังไงฮะ อะไรยังไงนะครับ อันเนี้ยมันเป็น ongoing เห็นไหมฮะ เราแค่ทำตามมันเลยครับ ว่าแบบมันอยากให้เราทำอะไรครับ พอเราทำปุ๊บมันก็จะปลดออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ ของก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มันมีม้า tier เจ็ดด้วยนะฮะ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับ นี่นี่ครับ มีม้า tier เจ็ดโผล่มานะฮะ น้ำยาร้อยหนึ่งนะครับ อันสุดท้ายเป็นอาวุธแดงนะครับ โอ้โห ให้ค่อนข้างดีเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองครับ มันทำไม่ยากครับ ลองทำไปเรื่อยๆนะฮะ คราวนี้ใครอยากรู้ว่า อุ้ยพี่มันต้องทำอะไรบ้างอะไรยังไงจริงๆเล่นตามเกมนะฮะ กด ongoing มันจะพาไปเองนะครับ หรืออยากรู้กดคำว่าทิปตรงนี้ก็ได้นะครับ มันจะขึ้นมาบอกเลยว่า quest แต่ละอันต้องทำแบบไหนอะไรยังไง มันจะไล่บอกเลยครับ แต่ไม่ต้องไปสนใจหรอกฮะ ไล่ทำตามเนี่ย ongoing เดี๋ยวมันเด้งขึ้นมาด้านขวาครับ ทำตามนั้นสบายๆ สามารถทำได้ทุกคนนะฮะ อันถัดมา อันนี้นะครับ อันนี้ครับ Sand Relic Chest นะครับ อันนี้เป็นอีเวนต์นะครับ ที่บางคนเขาบอกว่าเป็นการเตรียมรับสำหรับระบบใหม่ที่จะเข้ามานะครับ เดาได้ไม่ยากนะครับ เป็นระบบ map ทะเลทรายนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตอนมันเข้ามาจะอธิบายเจาะลึกให้อีกทีนึงนะครับ แต่ถ้าใครอยากรู้ว่ามันคืออะไรนะฮะ มันเป็นระบบคล้ายๆถ้าให้สรุปมันก็จะคล้ายๆกับอีพวกฮาดูมาฮะ ฮาดูมันใช้แบบน้ำยาฮาดูมครอบเพื่อเข้าไปโหมดแบบอะไรเนี่ย แบบไม่มีแสงอาทิตย์ความมืดมนอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ทะเลทรายเราต้องไปฟาร์มอูฐนะฮะ แล้วก็ไปหาน้ำหาเนื้อน้ำอะไรมากินเพื่อแบบทำให้อยู่ในทะเลทรายได้ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่เดี๋ยวมาเดี๋ยวเจาะลึกให้อีกทีนึงแล้วกันครับ ว่าจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะฮะ เพราะฉะนั้นเราครับสามารถครับไปฟาร์มใน map ต่างๆฮะอ่ะยกตัวอย่างนะครับ กดนี่เลยแล้วกันนะฮะ ฮาดูมีชัวร์นะฮะ ฮาดูมีทุกอย่างให้คุณเลือกสรรนะฮะ นี่นะครับ อีกกล่องแดงเนี่ย เวลาเราฟาร์มครับ มันจะตกนะฮะ พอมันจะตกเสร็จปั๊บ เราเปิดเลยไม่ได้ครับ เราต้องมาหา เอ็น พี ซี นะครับ เอ็น พี ซี ที่ชื่อนี่นี่เอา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 นะฮะ นี่นี่นะครับ ชื่อแยสครับ กดไปฮะ เนี่ยมันจะวิ่งครับ แล้วมันจะให้เอากล่องมาแบบพิสูจน์กันนะครับ ว่าจะได้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ ฉะนั้นของในกล่องนั้นอ่ะค่อนข้างดีนะครับ ถ้า drop แล้วก็เอามาดูตรงนี้แล้วกันนะครับ เป็นอีเวนท์ที่ทำได้ง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ อันถัดมา login check in กดไปนะครับ คำถามคือพี่ครับ ไอใบพวกนี้เอาไว้ทำอะไรนะฮะ ไอใบพวกนี้มันจะโผล่มาวันละใบนะครับ มันเป็นใบแบบตอบคำถามครับ พอเรากดใช้ปุ๊บ มันจะมีคำถามเด้งขึ้นมานะครับ ถ้าเราตอบถูกเราก็จะได้ของข้างบนนะครับ ที่มันบอกอย่างอันเนี้ยก็ได้แบบเหรียญบางพันหนึ่งแหมโคตรเยอะเลยนะฮะ เยอะจริงๆนะครับ ถ้าตอบผิดก็ได้แปดร้อยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ไฮไลท์ก็จะไปอยู่ที่วันที่เจ็ดนะครับ ที่จะแบบมีของทองอะไร drop มาให้เรานะครับ ฉะนั้น ลองไปดูแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะฮะ อันถัดมา Hot Time นะครับ Hot Time นะครับ ตอนนี้แจกวันละใบนะครับ ก็คือว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ลองกะจังหวะกดกะจังหวะใช้กันดูดีแล้วกันนะครับ มารับและใช้กันได้วันละใบนะครับ ตรงนี้ก็อย่าพลาดนะฮะ เพราะฉะนั้นอัปเดตอีเวนต์หลักๆ part หนึ่ง ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูอีเวนต์นะครับ ของแนวเราบ้างแล้วกันนะครับ อย่างที่พี่บอกไปแล้วนะฮะ หลายคลิปแล้วว่าเดือนนี้นะครับ เจ๊น้ำแกมีโปรพิเศษให้นะครับ ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ย พี่เนี่ยเคยแจกไปเมื่อตอนฉลองครบ ห้าพัน sub มั้งนะฮะ ตอนนั้นแจกไปประมาณ หกพัน บาทถูกไหมครับ แล้วหลายคนก็ไม่ได้นะครับ ก็เลยคุยกับเจ๊น้ำแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าของเจ๊น้ำเขานะครับ เจ๊น้ำนะครับ เขาบอกว่าเขาจะแจกแพ็ค สิบ เหรียญให้นะครับ แพ็คนี้เลยนะฮะ แพ็คนี้เลยนะครับ ก็ใครที่เป็นลูกค้าเก่าเจ๊น้ำอยู่นะครับ เจ๊น้ำจะแจกแพ็คนี้ให้สำหรับลูกค้าเก่าที่เติม Black Desert กับเจ๊น้ำแกมานะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครที่เติมกับเจ๊น้ำอยู่นะครับ สามารถทักไปหาแกได้เลยนะครับ แกมี list แกมีอะไรของแกอยู่แหละนะครับ ก็ลองสอบถามแกดูแล้วกันนะครับ ว่า condition การได้รับแพ็คนี้เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นอัปเดตหลักๆนะครับของ part หนึ่งทั้งหมด และอีเวนท์ที่เจ๊น้ำแกทำมาเพื่อเฉลิมฉลอง Black Desert ครบ หนึ่ง ปี และขอบคุณแฟนคลับและแฟนเพลงในการใช้บริการแกทุกท่านก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน part ที่สองในวันเสาร์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ